สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับเซลเอิร์นกับช่องพะ-เอินขายนะครับ วันนี้เซลเอิร์นอยู่กับอีกหนึ่งผลงานในการตกแต่งนะครับ กับเจ้าตัว Next Gen Everest ตัว Sport ตัวแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัว Everest ตัวกลางนะครับ ที่เพิ่มระบบการขับขี่เข้ามาในตัวรุ่นนี้นะครับ ก็จะได้ตัวกล้องรอบคันเข้ามานะครับ แล้วก็จอด้านในนะครับที่ดูกล้องรอบคันเนี่ยก็จะเป็นจอขนาดใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ระบบการขับขี่พวก Adaptive Cruise Control Lane Keeping แล้วก็ Stop and Go อยู่ในฟังก์ชันตัวนี้เลยนะครับ เบิกราคาแพ็กเกจนะครับ บวกเพิ่มจากตัวรถเข้าไปอีก 58,000 บาทนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้คุ้มสุดนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตัว Next Gen Everest Sport ตัวนี้นะครับ ผมเพิ่มการตกแต่งอะไรนะครับ ให้รถคันนี้นะครับ ดูหล่อดูสวยนะครับ เรามีรายละเอียดการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับคอนเซปต์ของลูกค้าเนี่ยต้องการความสปอร์ตนะครับ สีตัวรถตัดสีดำเงา ให้มันเป็นแบบของตัว Everest Sport เขานะครับ กระจังด้านหน้านะครับ เลือกกระจังฟอนต์ FORD นะครับ แล้วก็ติดไฟ LED นะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกเป็นไฟสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเลยนะครับ แล้วก็ตัวอะคริลิกด้านบนนะครับ ตัวนี้มากับตัวรุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นจานฉาย reflector นะครับ พร้อมกับตัวไฟ C นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ Daytime Running วิ่งกลางวันนะครับสำหรับตัวนี้ ขยับลงมาด้านล่างนะครับ เป็นชุดแต่งสเกิร์ต Victor นะครับ การออกแบบสีตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีตัวรถนะครับ ที่เป็นสีขาวนะครับ ตัดสลับสีดำเงาเลยนะครับ แต่ตัวคางด้านหน้านะครับเป็นด้านนะครับ แล้วก็ตัวครอบคานด้านหน้าตัวนี้นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว V2 นะครับ แน่นอนครับสติกเกอร์คำว่า Victor ตัวนี้นะครับ มีนะครับให้เห็นเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมีเรดาร์ด้านหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว Sport Package นะครับ ซุ้มล้อด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 5.5 นิ้ว เป็นงานบั้งนะครับ แล้วก็ยึดตำแหน่งรูน็อตเดิมต่างๆนะครับ ไม่มีการเจาะเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ซีลยางเข้าไปในตัวชิ้นงานด้วยนะครับทำเป็นสีดำเงาเลยให้เข้าคอนเซปต์ของตัวลูกค้านะครับ ตัวนี้ ขยับลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็เลือกเปลี่ยนตัวล้อแม็กนะครับ เดิมเนี่ยแม็กโรงงานน่ะมาในขนาดตัวล้อแม็กขนาด 20 นิ้วอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราจับเปลี่ยนไปใส่แม็ก VAGE เลยนะครับ รหัสล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็ก VAGE รหัส 032 นะครับ V032 เลยรุ่นของเขาตัวนี้ก้านก็จะเป็นก้านตัว Y นะครับ แล้วก็จะมีกลึงตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีกัด milling ก้านนะครับ แล้วก็ก้านจะเป็นตัว Y อย่างนี้เลยนะครับ ก้านดูทันสมัยนะครับ แล้วก็สีเนี่ยเป็นแบบดำเงาด้วยนะครับ ตามภาษาของ VAGE เขานะครับ แม็กตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับ เป็นแม็กของ VAGE ของแท้นะครับ ตัวนี้เลือกรัดกับตัวยางนะครับ เป็นตัวยางโตโยนะครับ ตัวนี้เป็น Open Country RT นะครับ wall size หนาๆนะครับ แล้วก็แก้มยางเนี่ยดอกเท่ๆเลย แก้มขาวตอนนี้ต้องบอกว่าฮิตติดกระแสเลย แล้วก็ปรับองศาการเลี้ยวไม่ให้ติดนะครับ สเต็ปของรถตัวนี้ต้องบอกว่าไม่มีการยกนะครับ เป็นสเต็ปเดิมโรงงานเลยนะครับ จับตกแต่งอย่างเดียวนะครับ แก้มข้างเป็นดำเงานะครับสกรีนคำว่าเทอร์โบตรงรุ่นของตัว Next Generation Sport นะครับ กระจกข้างเป็นดำเงานะครับ หลังคาด้านบนนะครับรับเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับสติกเกอร์เกรดเพชรนะครับ ตัวนี้ก็ทนทานความร้อนนะครับ ติดนานได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ลอกออกไม่ทิ้งกาวด้วยราวหลังคานะครับ ตัวนี้เป็นดำด้านนะครับ ตรงแบบฉบับของตัวรุ่นเขานะครับ ตัวนี้ดำเงาแล้วก็ wrap มาจนถึงคลิกเกอร์ด้านหลังเลยนะครับ ปีกด้านหลังเราก็ wrap เป็นตัวดำเงาด้วยนะครับ ไฟท้ายนะครับ LED Tailing Light นะครับ ตรงรุ่นของตัวเขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟทั้งโคมนอกโคมในนะครับ ตัวนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นอะคริลิกใสนะครับ ครอบด้วยอะคริลิกใสอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นคำว่า Everest นะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานตัดสลับสีดำเงานะครับ ตัวนี้แล้วก็แข้งด้านล่างนะครับ อกด้านล่างของตัวสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยของตัวชุด Victor ก็จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ท่อก็จะเป็นท่อทรงสี่เหลี่ยมนะครับสองด้านเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ภายในด้านในนะครับต้องบอกว่านอกจากภายนอกเนี่ยเราจะแต่งสปอร์ตแล้วนะครับ ด้านในเรายังตัดพรมภายในให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นแบบเต็มคันเลยนะครับตำแหน่งด้านหลังเนี่ยปูไปแบบเต็มคันเลยนะครับ นี่ไปถึงตำแหน่งเบาะแถวที่ 2 ด้วยที่พับเป็นแบบ 60-40 นะครับ อันนี้ก็จะมีพรมแปะด้านหลังให้ด้วยนะครับ กระจังของเดิมนะครับ เราตกแต่งเป็นกระจังแต่งแล้วของเดิมเราคืนให้กับลูกค้านะครับ Everest Sport เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ เปิดผ่านกุญแจได้เตะเปิดฝาท้ายได้ยังมีอยู่ในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มเพื่อเปิดฝากระโปรงท้ายได้นี่ก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็รายละเอียดการตกแต่งนะครับ เราติดกันศาสตร์งานแท้ของศูนย์ให้นะครับ แล้วก็เบ้ามือนะครับ ตัวนี้เราติดเป็นฟิล์มใสนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้ความสปอร์ตลงไปในรุ่นนี้นะครับ ระบบเทคโนโลยีการขับขี่ที่เพิ่มเข้ามาก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีการขับขี่เนี่ยครบครันเลยนะครับ ตัวนี้มีแจ้งเตือนสัญญาณมุมอับด้วยนะครับ อยู่ในตัว Next Gen Everest Sport ตัวนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับในการตกแต่งเจ้าตัว Next Gen Everest Sport แบบนี้เลยนะครับ สามารถติดต่อทักหาเซลล์เอิร์นนะครับ ยินดีมีแคมเปญมอบให้กับถึงมือลูกค้าเลยนะครับ ฟรีชุดแต่งดอกเบี้ยพิเศษ หรือลูกค้าอยากได้เป็นส่วนลดก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตรงใจลูกค้าแบบไหนก็แจ้งเซลล์เอิร์นได้เลยนะครับ คลิปนี้เซลล์เอิร์นขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ เป็น 099 325 2333 นะครับ พร้อมกับ ID Line เป็น earl.bz นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการจองออนไลน์นะครับดูคลิปเอิร์นแล้วนะครับ ต้องบอกว่าแคมเปญการจองออนไลน์นะครับของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับรณรงค์เรื่องจองออนไลน์ปลอดภัย 100%นะครับติดต่อหาเซลล์เอิร์นนะครับมีตัวตนจริงนะครับมีเบอร์จริงนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามชื่อนามสกุลของเซลล์เอิร์นกับทาง Ford Auto Gallery ปทุมธานีได้เลยนะครับมีตัวตนจริงนะครับมีเครดิตนะครับมีผลงานด้วย ปลอดภัยหายห่วงยืนยันการจอง 100%นะครับ Booking การจองนะครับโอนเข้าบัญชีบริษัทตรงตัวบริษัทได้เลยนะครับเซลล์เอิร์นมาดูแลในการขายให้กับลูกค้านะครับแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ทำการตกแต่งหรือว่านอกเหนือจากการตกแต่งนะครับเราสามารถโอนเข้าตรงเข้าบริษัทได้เลย ปลอดภัยหายห่วงเงินลูกค้าทุกบาททุกสตางค์อยู่ที่โชว์รูมครับไม่มีการโอนเข้าเซลล์ใดทั้งสิ้นนะครับอันนี้มารณรงค์นะครับเป็นแคมเปญของโชว์รูมเซลล์เอิร์นบอกในคลิปนี้ไว้เลยนะครับคลิปนี้เซลล์เอิร์นขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกับผมเซลล์เอิร์นกับช่องเบอร์เอิร์นขายใหม่ในคลิปหน้านะครับต้องบอกว่าเซลล์เอิร์นมานะครับเด็ดทุกคลิปครับสวัสดีครับ